เรื่อง ทำไมพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ คำสอนธรรมะในพระพุทธศาสนานั้น บางคนผู้ที่ได้ฟังอาจจะมีความคิดที่ว่า ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือในพระพุทธศาสนานั้นจึงตรัสสอนให้มองเห็นแต่ความทุกข์เต็มไปหมด ทำให้รู้สึกหวาดเสียวต่อความทุกข์นั้นๆ บางทีก็ไม่พอใจที่ได้ฟังเรื่องความทุกข์ เพราะได้ฟังแล้วไม่เกิดความสุขเลย ในข้อนี้ทุกคนจึงควรพิจารณาว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้น เป็นสัจจะคือความจริง และที่ตรัสสอนเรื่องความทุกข์ก็เพื่อให้รู้จักความทุกข์จริง และเพื่อให้ปฏิบัติพ้นจากความทุกข์นั้นๆไม่เป็นทุกข์ ดังที่ตรัสถึงพระนิพพานว่านิพพานังปรมังสุขัง นิพพานคือธรรมะเป็นที่สิ้นกิเลสและกองทุกข์ ไม่มีกิเลสและกองทุกข์ร้อยรัดเป็นบรมสุขดังนี้ ฉะนั้นพระพุทธองค์แสดงเรื่องความทุกข์ก็เพื่อให้รู้จักทุกข์และเพื่อพ้นจากความทุกข์นั่นแหละ ตามนัยยะที่ตรัสไว้ในอริยสัจทั้งสี่ คือ ทุกข์ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ทุกขนิโรธความดับทุกข์ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อริยสัจสี่นี้ เป็นสัจธรรมะที่สมบูรณ์ ทั้งด้านความทุกข์และทั้งด้านดับความทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสสอนให้รู้จักทุกข์พร้อมทั้งเหตุ ตรัสสอนให้รู้จักความดับทุกข์พร้อมทั้งเหตุและเมื่อได้รู้จัก อันเป็นจักษุคือดวงตา ญาณะคือญาณคือความหยั่งรู้ ปัญญาคือความรู้ทั่วถึง วิชาคือความรู้จริงแจ้ง อโลกะ คือแสงสว่างอันได้แก่ความรู้เป็นดวงตาเป็นญาณเป็นปัญญาเป็นวิชา เหมือนอย่างเป็นแสงสว่างที่ทำให้มองเห็น มองเห็นอะไร มองเห็นก็คือมองเห็นความทุกข์ มองเห็นเหตุเกิดความทุกข์นั้น มองเห็นความดับทุกข์ด้วย มองเห็นหนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้นๆเมื่อเป็นดังนี้แล้วก็จะบรรลุถึงนิพพานอันเป็นบรมสุขได้ ฉะนั้นในพระพุทธศาสนาหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ได้สอนว่าทุกอย่างนั้นเป็นทุกข์ไปหมด และทุกคนจะต้องจมอยู่ในความทุกข์นั้น แต่ว่าพระพุทธองค์ตรัสสอนให้รู้จักทุกข์เพื่อที่จะได้พ้นจากความทุกข์นั้น คือจะได้ประสบบรมสุขในที่สุด ฉะนั้นในพระพุทธศาสนา จึงเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ไม่มีบกพร่อง เราทั้งหลายจึงสมควรที่จะอบรมศีลอบรมสมาธิอบรมปัญญา เพื่อให้มองเห็นความทุกข์เหตุเกิดความทุกข์ความดับความทุกข์ได้ หนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังกล่าวนั้นด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนให้พิจารณาให้มองเห็นทุกข์เป็นข้อแรก ก็เพราะว่าทุกคนนั้นกำลังเป็นผู้อันความทุกข์นั้นหยั่งลงหยั่งลงแล้วหยั่งลงอยู่และหยั่งลงต่อไป หรือว่าครอบงำแล้วครอบงำอยู่ครอบงำต่อไป เป็นผู้อันความทุกข์เป็นไปในเบื้องหน้า ก็คือชาติทุกข์ชราทุกข์มรณะทุกข์และโสกปริเทวะเป็นต้นดังกล่าว อุปาทานและเมื่อกล่าวโดยย่อแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสสรุปเข้าในขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการ นั่นก็คือ รูปขันธ์กองรูปเวทนาขันธ์กองเวทนา สัญญาขันธ์กองสัญญา สังขารขันธ์กองสังขารวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ อันเป็นที่ยึดถือก็คือทุกคนต่างก็มีขันธ์ห้าอยู่ด้วยกันทุกคน และต่างก็ยึดถือในขันธ์ห้าที่มีอยู่ว่าเอตังมะมะนี่เป็นของเราเราเป็นนี่นี่เป็นอัตตาตัวตนของเรา ต่างก็มีความยึดถือกันอยู่ดังนี้ จึงเรียกว่าอุปาทานขันธ์ขันธ์เป็นที่ยึดถือ เมื่อมีความยึดถือดังนี้ทุกคนจึงต้องเป็นทุกข์ไปตามขันธ์นั้น เพราะว่าเมื่อยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นของเรา เราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นอัตตาตัวตนของเรา เมื่อขันธ์ห้าเกิดจึงรู้สึกว่าเราเกิด เมื่อขันธ์ห้าแก่จึงรู้สึกว่าเรานั้นแก่ เมื่อขันธ์ห้าตายไปจึงรู้สึกว่าเราต้องตายไป หรือรู้สึกว่าของเราแก่ของเราเกิดของเราตาย ย่อมมีความรู้สึกดังนี้ ก็เพื่อยึดถือว่าขันธ์ห้าเป็นของเราเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นอัตตาตัวตนของเรานี่แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเป็นพหุลานุสาสนีเนืองเนืองว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นอนิจจไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนตามบทที่เราสวดกันดังกล่าว แต่ว่าในที่นี้อาจจะมีสงสัยว่าเคยได้ยินได้ฟังโดยมากว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน สามข้อ อันเรียกว่าไตรลักษณ์ลักษณะเป็นเครื่องกำหนดหมายสามข้อ แต่ว่าในบทที่สวดมนต์นั้นมีเพียงสองข้อคืออนิจจกับอนัตตา ในข้อนี้จึงทราบว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงลักษณะเครื่องกำหนดหมายของสังขารทั้งหลายไว้สองนัยยะ นัยยะหนึ่งอนิจจทุกขะอนัตตาสามข้อ อีกนัยยะหนึ่งอนิจจกับอนัตตาสองข้อ พระไตรลักษณ์พึงทราบอธิบายโดยย่อสามข้อก่อนว่า ข้อแรกอนิจจไม่เที่ยงเพราะต้องเกิดขึ้นดับไปเป็นต้น ข้อสองทุกขะเป็นทุกข์อันได้แก่ทนอยู่คงที่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปโดยต้องถูกความเกิดความดับบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาและอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน ก็เพราะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้บังคับว่าอย่าเกิดอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายก็บังคับไม่ได้ เมื่อเกิดมาก็ต้องมีแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามธรรมดาเมื่อบังคับไม่ได้เช่นนี้จึงไม่ใช่ว่าเป็นอัตตาตัวตน หากเป็นอัตตาตัวตนแล้วก็ควรจะบังคับได้ อนิจจทุกขอนัตตามีอธิบายโดยย่อว่าส่วนที่มีสองคืออนิจจกับอนัตตานั้น แสดงในบางคราว ในเมื่อยกความทุกข์ขึ้นมาเป็นประธานดังในอริยสัจยกความทุกข์หรือทุกขะขึ้นมาเป็นประธาน หรือตามบทที่สวดมนต์นั้นก็ยกเอาทุกขะขึ้นมาเป็นประธาน ตามนัยยะในทุกขอริยสัจ ที่ว่าเราทั้งหลายได้ฟังธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแล้ว ย่อมรู้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแม้ความแก่เป็นทุกข์มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายเป็นทุกข์เป็นต้น ตามนัยยะทุกขอริยสัจยกความทุกข์ขึ้นมาเป็นประธานตลอดบทที่สวดมนต์นั้น ตลอดจนถึงว่าเราทั้งหลายเป็นผู้อันความทุกข์หยั่งลงแล้วครอบงำแล้ว คือเป็นผู้อันชาติทุกข์ชราทุกข์มรณะทุกข์เป็นต้น หยั่งลงแล้วครอบงำแล้วนั้น ฉะนั้นเมื่อยกความทุกข์ขึ้นมาเป็นประธานดังนี้แล้ว พหุรานุสาสนีคำสั่งสอนโดยมาก จึงได้จำแนกออกว่า ขันธ์ห้าเป็นอนิจจไม่เที่ยง ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน และพระอาจารย์ก็สอนตามกันมาว่า แม้ว่าจะไม่แสดงทุกขะให้ครบสาม แต่ว่าทุกขะนั้นก็รวมอยู่ในอนิจจด้วยแล้ว ทั้งเมื่อพิจารณาดูซึ่งอัตของอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน ก็อาจจะกล่าวเพิ่มเติมได้อีกว่า รวมอยู่ในบทว่า อนัตตาด้วยแล้ว เพราะว่าจะแสดงเป็นสามก็ตามแสดงเป็นสองก็ตาม ทั้งสามนี้หรือทั้งสองนี้ ย่อมเนื่องเป็นอันเดียวกัน จึงได้มีพระพุทธภาษิตแสดงไว้ด้วยว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนดังนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอนิจจก็ย่อมเป็นทุกข์และก็ย่อมเป็นอนัตตาเนื่องกันไป ฉะนั้นแม้จะแสดงไว้เพียงสอง ก็รวมทุกข์อยู่ด้วยแล้ว และอีกอย่างหนึ่งตามนัยยะอริยสัจ ยกทุกข์ขึ้นมาเป็นประธาน เมื่อเป็นทุกข์ก็ย่อมบ่งถึงว่าเป็นอนิจจและเป็นอนัตตาประกอบกันไป ผู้ปฏิบัติธรรมะ เมื่อพิจารณาเห็นความแล้วจึงไม่สงสัย จะแสดงโดยสองข้อหรือสามข้อก็มีครบกันทั้งหมด โดยเหตุนัยยะดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นเอง จากบทบรรยายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ